มันต้องแบบนี้ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่อยู่ณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์รางน้ำแห่งนี้นะครับ แล้วก็ทุกท่านด้วยที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเรานะฮะ สู่การประกาศผล การประกวดวงดนตรีสากลประจำปี 2567 กับ The Power Band 2024 ซีซั่นที่ 4 นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศนะครับ โดยเราเนี่ยก็เริ่มโครงการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว และก็เดินทางไปพบกับเยาวชนนะครับ คนที่มีใจรักในด้านดนตรีเนี่ยทั้งหมด 5 สนามด้วยกัน จนได้สุดยอดตัวแทนในแต่ละสนามนะครับ แล้วก็ในแต่ละรุ่นด้วย มาประกวดกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ โดยมีวงที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยรุ่นบุคคลทั่วไปทั้งหมด 14 วง และก็รุ่นมัธยมศึกษานะครับ ทั้งหมด 15 วงด้วยกัน ซึ่งได้เจอกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมยืนกันอยู่ ที่เห็นโฉมหน้านี้เรากำลังจะได้ดูโชว์พิเศษพิเศษนะครับ จากแชมป์ The Power Band ซีซั่นที่ 3 ปีที่แล้วในรุ่นมัธยมศึกษานะครับ เราไปพบกับพี่ๆพวกเขากันเลยดีกว่า พร้อมไหมครับ พร้อมอยู่แล้ว ไปเจอกันเลยดีกว่ากับวงเตรียมอุดมศึกษาครับผม
จากวันนั้นที่เคยเหน็บหนาว กลับมีเธอได้เข้ามาเปลี่ยนและคอยเยียวยา จากวันนั้นฉันจึงได้รู้ หากเธอคือฝันฉันคงไม่อยากจะ ลืมตา ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงถึงแม้ กาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันแค่มีเธอตรงนี้ อยู่ข้างในหัวใจทุกวันเวลา นอนและฝันทุกคืนท่ามกลางดวงดาว ก็มากพอไม่ขออะไรแค่เธอ อยู่ตรงนี้ จับมือฉันคนนี้ just me and you so please stay by my side และขอให้ต่อจากนี้เป็นเธอ คนเดียว
เธอรู้บ้างไหมครั้งแรกที่สบตาเธอคู่นั้นฉันยังคงจำได้ดี ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบกัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงถึงแม้ กาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าฉัน แค่มีเธอตรงนี้ อยู่ข้างในหัวใจทุกวันเวลา นอนและฝันทุกคืนท่ามกลางดวงดาวก็มากพอไม่ขออะไรแค่เธอ อยู่ตรงนี้จับมือฉันคนนี้ just me and you so please stay by my side และคอยต่อจากนี้เป็นเธอคนเดียว
แค่มีเธอตรงนี้ อยู่ข้างในหัวใจทุกวัน นอนหลับฝันทุกคืนท่ามกลางดวงดาว ก็มากพอไม่ขออะไร
แค่เธออยู่ตรงนี้จับมือฉันคนนี้ just me and you so please stay by my side
ขอให้ต่อจากนี้
แค่มีเธอตรงนี้ อยู่ข้างในหัวใจทุกวันเวลา นอนหลับฝันทุกคืนท่ามกลางดวงดาวก็มา พอไม่ขออะไรแค่เธออยู่ตรงนี้จับมือฉันคนนี้ just me and you so please stay by my side ต่อจากนี้
และขอให้ต่อจาก
นี้ เป็นเธอ คนเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้พูดประโยคเดิมมาหลายรอบแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่ๆนะครับ ทุกท่านที่วันนี้มาแข่งขันแล้วก็มาชม การแข่งขันกันนะครับ ก็พวกเรานะครับวงเตรียมอุดมศึกษานะครับ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็ เป็น แชมป์เก่านะครับผม <laughs> ก็วันนี้จริงๆเขินมากเพราะว่านั่งดูไลฟ์สดจาก ทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ดูไลฟ์ของเพื่อนๆแข่งกันนะครับ สุดยอดมากๆ คิดว่าถ้าแข่งปีนี้พวกเราอาจจะไม่มีพวกเราในวันนี้ก็ได้ ถ้าพวกเราลงแข่ง ก็ทุกท่านทุกคนสุดยอดมากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ ทุกท่านน่าจะได้ฟังเพลงเมื่อกี้กันไป หลายรอบแล้วนะครับ ผมอาจจะเบื่อเบื่อกันแล้วแหละนะครับ ก็เป็นเพลงที่พวกเราได้ทำกันขึ้นนะครับ หลังจากที่ การประกวดจบนะครับ ผมแล้วก็ชนะทุกท่านที่อยากมีความฝันเป็นของตัวเองนะครับ วันนี้ อีกไม่กี่นาทีก็ความฝันก็จะเป็นจริงแล้วนะครับ ก็จะได้ทำเพลงของตัวเองออกซิงเกิลนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บทเพลงต่อไปนะครับ มาเข้าเพลงกันเลย เป็นบทเพลงที่เรานำมาประกวด ปีที่แล้วนะครับผม คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผม รักโกรธครับ ลืมตามากับความผิดหวังตัวคนเดียวมันอย่างเดิมซ้ำๆอยู่กับชีวิตที่กำลังพัง ออกไปก็เจอแต่คนซ้ำๆคุยกับใครก็เจอแต่คำย้ำๆไม่ได้เป็นคนร้ายแต่โดนกระทำ อยู่อย่างนี้โดดเดี่ยวมากี่ฤดูนับนิ้วมือจนไม่รู้ว่านานเท่าไรเพราะแค่เพราะความรักไปโกรธอะไรฉันมาทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันได้กอดไว้โอ้ความรักหยุดโกรธฉันสักทีได้โปรดมาตรงนี้และหากใครไม่พบสักครั้งได้ไหม ขอเสียงให้หนูมามือเบสนะครับผม คนดีเราก็ไม่เคยรังแก คนดีเราก็ไม่เคยงอแง กลับอยู่อย่างนี้ไม่มีใครแค่ ออกไปก็เจอแต่คนซ้ำๆคุยกับใครก็เจอแต่คำย้ำๆไม่ได้เป็นคนร้ายแต่โดนเพื่อนทำโอ้ วันอย่างนี้โดดเดี่ยวมากี่ฤดูนับนิ้วมือจนไม่รู้ว่านานสักแค่ไหน วันอย่างนี้โดดเดี่ยวมันทั้งปีฉันรออยู่ตรงนี้นานนานอยู่ทำไม โอ้ความรักไปโกรธอะไรฉันมาทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันได้กอดไว้ โอ้ความรักหยุดโกรธฉันสักทีได้โปรดมาตรงนี้และหากใครไม่พบสักครั้งได้ไหม โซโล่
นี้โดดเดี่ยวมากี่ฤดูนับนิ้วมือจนไม่รู้ว่านานสักแค่ไหน
อยู่อย่างนี้โดดเดี่ยวมันทั้งปีฉันรออยู่ที่นี้นะกันทำไม โอ้ความรักไปโกรธอะไรฉันมาทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันได้กอดไว้โอ้ความรักหยุดโกรธฉันสักทีได้โปรดมาตรงนี้และพาใครไม่พอสักครั้งได้ไหม เป็นธรรมดาของคนที่มีความรักโลภโกรธหลงแต่สำหรับเธอตอนนี้ไม่รู้รักโกรธหรือว่ารักหลงทางหาเธอกลับมาไม่เจอคุณเด็กเขานอนในกระมังเด็กฉันยังนอนละเมอทำไมคนบนฟ้าเกิดว่าฉันดูแข็งแรงถ้าคอยตามยัดใจให้ต้องอามาเพราะความรักเธอมีบ้างไหมเธอมีบ้างไหมเธอมีบ้างไหม
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือวงเตรียมอุดมศึกษานะครับผม ผมชอบจังเลยจังหวะโยนเศษกระดาษผมนึกว่าพี่ติ๊กชิโร่ซะอีก
ผมขอโทษทีมงานด้วยครับ
สวัสดีนะครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาสบายๆเราได้เจอนี่คือเป็นแชมป์นะฮะในซีซั่นที่3ในรุ่นมัธยมศึกษาเมื่อกี้จะถามพอดีก็บอกมาว่าเป็นไงปีนี้คุณเห็นแล้วทึ่งไหมกับเด็กรุ่นนี้ปีนี้ซีซั่นที่4ของเรา
ครับ ตึงเลยครับ
ตึงเลยฮะ
ตึงเลย
แล้วอยากจะบอกอะไรไหมเพราะตอนนี้รุ่นมัธยมเรายังไม่ได้ประกาศผลยังไม่ทราบผลอะไรเลยอยากให้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆเพราะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีทั้งคนที่ได้รางวัลแล้วก็มีหลายๆทีมที่จะไม่ได้รางวัลด้วยในฐานะรุ่นพี่อยากจะฝากอะไรกับนักดนตรีรุ่นใหม่บ้าง
แน่นอน โอ้โหก็จริงๆผมแทบไม่ต้องฝากอะไรนะเพราะทุกคน
ครับ
วันนี้ได้มาทำความฝันของตัวเองแล้วแล้วก็ ผมว่าโอกาสนะครับมันก็จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะวันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะครับก็ต้องมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอน
ครับ ครับ
ก็สุดยอดมากทุกคนเยี่ยมมากเลยครับ
ครับผมแน่นอนฮะมันคือความสนุกด้วยแหละนะแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับไปมีอะไรอยากจะฝากกับน้องๆปีนี้หน่อยไหมครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากกับทุกๆคนนะคะว่าเก่งมากๆ แล้วก็วันนี้เชื่อว่าทุกคนก็คือทำเต็มที่กันมากๆแล้ว แล้วก็มารอลุ้นด้วยกันนะคะ เก่งมากทุกคนค่ะ
ครับผมและขอเสียงปรบมือกับรุ่นพี่ของพวกคุณด้วยนะครับนี่คือวงเตรียมอุดมศึกษาครับผมแชมป์ปีที่แล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับเห็นไหมบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่รุ่นเดียวกันแบบบางคนเข้ามาในนี้มีใครเข้ามหาลัยแล้วบ้าง นี่ไงเป็นรุ่นพี่ไปแล้วกลับมาประกวดรุ่นบุคคลทั่วไปได้ นะครับก็ให้น้องๆเขาไปอยู่มัธยมกันก่อนแล้วก็ข้ามรุ่นไปอะไรอย่างนี้โอเคตอนนี้ให้พักด้านหลังและเดี๋ยวรอลุ้นผลการประกวดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วแก๊งนี้ทีมใหญ่ด้วยสวัสดีครับอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะหลายคนนะฮะเห็นไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยขนละนาดกันมาเลยนะครับ เครื่องดนตรีมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เราจะได้เห็นบนเวทีนี้นะครับผม นั่นก็คือโชว์